นี่ฮะทดสอบตัดหญ้า อ่ะลองกัน มาทดสอบรถกันครับ เดี๋ยวจะพาลองตัดหญ้า อ่ะฮะลอง ทดสอบกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายสักนิดนึง มา ตัดหญ้าตัดหญ้า ค่อนข้างเละนะฮะมีน้ำมีอะไรหน่อยแต่รถมันเป็นสองเพลามันเลยไปได้ มาแล้วฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดตรงน้ำนี้หรือเปล่า นี่มาแล้ว มาเกียร์สูงไปหน่อย หนูหญ้ารกมากๆนี่ฮะน้ำ โอ้โหน่ากลัว เราไม่กล้าอยู่ใกล้ๆเลยฮะ พลาดมาไม่คุ้มเลย เกิดหินกระเด็นใส่ตา สาเหตุที่ต้องเปิดฝาท้ายเนี่ย เนื่องจากผมอยากให้หญ้ามันกระจายออกมาเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวโพดไป ก็อยากให้หญ้ามันกระจายมันฟุ้งออกมาเดี๋ยวทีนี้เราจะเราจะ มีรถอื่นคันอื่นเดี๋ยวก็เราจะลองไถให้เขาอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยว test test ความความร้อนด้วย ขออนุญาตปิดฝาก่อน จะได้เห็นกันแบบชัดๆไงผมเดินใกล้ไม่ได้ถ้าเปิดฝาปะ กำลังเซ็ตรถฮะเตรียมความพร้อม โหนี่นี่นี่ยังกระเด็น เดี๋ยวไปอยู่ข้างๆแล้วกัน อยู่หลังไม่ได้เลย พื้นที่ค่อนข้างโหลมนะฮะเนี่ย เราวิ่งตามรถเกี่ยว อ่ะเดี๋ยวรอเขาหันกลับมาก่อน หันกลับมาแล้วครับ ค่อนข้างเละ ตัดจริงคงไม่มีใครตัดเละขนาดนี้ฮะแต่นี่เราเทสรถฮะ โอ้โหน่ากลัว โอ้บินเฉียวหูดังคลิกเลยเมื่อกี้เนี่ย นะฮะ เทสกันเลย ปั่นก็จะละเอียดแบบนี้เลย เดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวมีผานไถเดี๋ยวเรามาไถให้ชมกันอีกครับ แปลงนี้ได้ลองเทสกันอีกนาน เนี่ยฮะตรงนี้เละๆดูดิจะไปได้ไหม เละเลย ท่านใดสนใจอยากได้ประมาณนี้ติดต่อเรามาได้ครับที่ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนุรถไถมือสอง นี่เรามาเทสให้ชมกันเนาะ นี่ฮะรับชมกันเรื่อยๆเลย วันนี้เทสสองคันครับขอทำเป็นสองคลิปดีกว่าคันละคลิป รุ่นนี้ก็จะเป็น KUBOTA B หนึ่งพันหกร้อยนะฮะ เครื่องยนต์สามสูบ ขับเคลื่อนสี่ล้อ มาแล้วฮะ ลมหน่อยฮะดูดิฮะ ครึ่งล้อเลย หางมันวางจำจำดินเกินไป เออโอ้กระเด็น อันตรายมากฮะ ไม่ควรอยู่หลังแล้วอย่างยิ่งเลยอันนี้เพื่อพี่น้องได้ชมกันนะ เดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวผมต้องหาแว่นมาใส่แล้วป้องกันสายตา เทสกันแบบนี้เลยครับ เรื่องความร้อนเรื่องอะไรก็จะได้รู้เลยว่ารถมันร้อนหรือไม่ร้อน นี่ครับอันนี้ที่ตัดไปแล้วนี่ที่ยังไม่ได้ตัด ทั้งเละทั้งลม ท่านใดสนใจติดต่อเรามาได้ครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับ เดี๋ยวให้ลองอีกรอบนึง กลับรถกันนะ โห นี่ น้ำไม่ไหลด้วยวันนี้ ล้างลำบากเลย ลองกันอีกสักรอบนึง นี่ก็คันนี้ก็พ่วงหางตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรนะฮะ เราจัดให้ลูกค้าเลย นี่อ่ะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับรถ เรียบร้อยจม จมฮะ มันจะหนักๆเครื่องรถนะฮะลมก็ต้องลุยหญ้าก็ต้องตัด นี่ฮะนี่ขนาดหางตัดหญ้าหนึ่งเมตร จะพอดีกับตัวรถเลย โอ้ นี่พอตัดตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราผันมาไถหมักทำปุ๋ยต่อเลย รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ คลิปนี้เดินตามหลังรถ นะเดี๋ยวรอบกลับมากันเดี๋ยวผมเดินออกหน้า เนี่ยฮะ กล้องก็จะสั่นนิดนึงนะฮะ ไปดีครับไปดี นะสังเกตล้อหน้าฮะเริ่มจมแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไหวฮะ โอ้โหผมเดินผมยังจมเลย มาพ่อเอาขึ้นไปเลย ประมาณเนี้ยผลงาน มา ค่อยๆขึ้นละ เอามือเอามือเอามือจับคันด้าไว้ อ๋อ ขึ้นไม่ได้เนื่องจากหน้า มันชันเกินไปถอยหลังขึ้นมา ดันดินมาใส่ตรงนี้หน่อย ดันดินจากตรงนู้นมาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดันดินมาใส่ฮะ ตรงนี้มันดันไม่ได้มันเป็นร่องน้ำตลอดเลย วันน้ำมาจากเขาเนี้ย เนี่ย เนี่ยทดสอบการดันดิน คนดันดันไม่เป็นนะ อันนี้เราบอกเขาก่อนนี่ เอ่อไม่ต้องกดใบมีดจนขนาดล้อหน้าลอยล้อหน้ามันจะบังคับไม่ได้เลยถ้างั้นอ่ะ เนี่ยใบมีดระวางพอประมาณ นี่ ไม่รู้ขึ้นได้ยังน่าจะยังไม่ได้หรอก มาเลย ถอยหลัง ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาเลย พอถอยเอาใหม่ เออ มันจมลงเรื่อยๆอ่ะ ดันมาเพิ่มอีกหน่อย นี่รอยรถเกี่ยวย่ำไว้ตึงๆนะเนี่ย ดันไม่ค่อยจะลงเลย เดี๋ยวลองขึ้นมาดู โอ้โห มาขึ้นมาลองดู ขึ้นมาปั๊บ เนี่ย นี่นะมองจากด้านบน ที่เราตัดไว้ ท่านใดสนใจรถไถมือสองติดต่อผมได้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับนุรถไถมือสองฮะ สำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ทดลองวิ่งหลังถนนให้ชม ตัวเล็กๆเนี้ย วิ่งไวประมาณนี้ครับความไว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราล้างให้ฮะ